ช่วง Happy Health ใส่ใจในสุขภาพ สนับสนุนโดย โรงพยาบาลวิภาวดี
ช่วง Happy Health ใส่ใจในสุขภาพนะคะรีดอยู่กับอายุรแพทย์โรคหัวใจ โรงพยาบาลวิภาวดี นายแพทย์ประสาทเหล่าถาวร สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับผม
อาจารย์คะโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ กล้ามเนื้อหัวใจตาย สาเหตุมันเกิดจากอะไรและอาการที่สงสัยมันเป็นยังไงคะ
มันก็เกิดจากการที่มีตะกันหรือมีคราบเรียกว่าพลากนะครับคราบไขมันเข้าไปเกาะอยู่ในหลอดเลือดหัวใจถ้าพลากอันนี้เกิดขึ้นน้อยๆมันก็จะไม่เกิดอาการอะไรแต่ถ้ามันเกิดขึ้นเยอะเช่นตีบมากกว่า 70% ขึ้นไป
ค่ะ
มันก็ทำให้เกิดกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดถ้ามันค่อยๆสะสมค่อยๆเกิดขึ้นมันก็ทำให้เกิดเขาเรียกว่าโรคหลอดเลือดหัวใจขาดเลือดแบบเรื้อรังซึ่งการก็จะอยู่เฉยๆอาจจะไม่มีการอะไรแต่จะมีการเมื่อออกกำลังกายหรือว่าทำงานหนักหรือว่าตื่นเต้นมากเลือดไปหัวใจไม่พอก็อาจจะมีการเกิดขึ้นซึ่งก็จะทุเลาไปได้แต่ถ้าเกิดขึ้นแบบเฉียบพลันส่วนที่เรียกว่าพลาคหรือตะกันเนี่ยมันเกิดแตกออกทันทีมันจะทำให้เกิดเซลล์เม็ดเลือดแล้วก็เกล็ดเลือดเข้าไปอุดตันหลอดเลือดหัวใจก็ทำให้เลือดไม่ไปเลี้ยงหัวใจเลยก็จะเกิดกล้ามเนื้อหัวใจตายเกิดอาการรุนแรงซึ่งในบางรายจะเสียชีวิตแบบปัจจุบันทันด่วนได้
ค่ะ ค่ะ และการรักษาจะต้องทำยังไงคะคุณหมอ
ถ้าสมมติคนไข้มาด้วยการเจ็บแน่นอกแล้วมีอาการเกิดขึ้นเนี่ยเราก็พยายามทำให้หัวใจเขาทำงานน้อยลงไปนะครับเพื่อเพิ่มลดการความต้องการออกซิเจนได้คนไข้พักถ้าเผื่อเขาออกซิเจนในเลือดต่ำให้ดมออกซิเจนนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
ก็ให้ยาระงับปวดซึ่งบางคนอาจต้องให้ถึงขนาดมอร์ฟีนเพื่อลดการปวดเสร็จแล้วเราก็ให้ยาขยายหลอดเลือดถ้าหลอดเลือดมันเกิดอุดตันขึ้นมาเนี่ยก็จะต้องให้ยาละลายริ่มเลือดไปด้วยสิ่งที่สำคัญก็จะมี2อย่างก็คือว่านอกจากนั้นแล้วก็คือป้องกันไม่ทำไงไม่ให้มันเป็นมากขึ้นทำอะไร
ค่ะ
ให้มันหายไปถ้ามันไม่เป็นมากขึ้นเราต้องให้พวกยาต้านเกล็ดเลือดนะครับหรือถ้ามันอุดตันไปแล้วเราต้องให้ยาละลายริ่มเลือดเข้าไปแต่ในปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเผื่อมันนั่นก็เราพยายามเปิดหลอดเลือดให้เต็มที่
ค่ะ อืม
ซึ่งการทำบอลลูนขยายเส้นเลือดหัวใจนะครับใส่ขดลวดเข้าไปอันนั้นเป็นอาการหลักถ้ามาด้วยหัวใจตีบตันอย่างเฉียบพลันแต่ถ้าเผื่อเป็นเรื้อรังเราก็อาจจะฉีดสีดูก่อนแล้วก็ดูว่าเราควรจะทำอะไรต่อไปใช้ยาอย่างเดียวหรือทำบอลลูนใส่ขดลวดหรือหนักที่สุดก็คือทำการผ่าตัดก็เรียกทำผ่าตัดทำทางเบี่ยงหัวใจภาษาฝรั่งเรียกว่า
ค่ะ อืม อืม
coronary artery bypass graft หรือ CABG ที่เราเรียกจักกัน
ค่ะคุณหมอคะวิธีการปฏิบัติเพื่อป้องกันโรคนี้ทำอย่างไรคะอาจารย์
วิธีการป้องกันเนี่ยก็ป้องกันก่อนเป็นหรือป้องกันหลังเป็นแล้วนะครับถ้าป้องกันก่อนเป็นเราก็รู้ถึงโรคที่เราเรียกว่าปัจจัยเสี่ยงแล้วเช่นความดันโลหิตสูงเบาหวานไขมันสูง
ค่ะ
โรคอ้วนการขาดออกกำลังกายนี่ต้องแก้ไขแต่ถ้าเป็นแล้วเนี่ยควรจะปฏิบัติตามคำที่แพทย์แนะนำอันที่หนึ่งก็คือต้องรักษาปัจจัยเสี่ยงอันที่สองก็คือตะกันหรือเป็นคราบไขมันหรือพลาคไม่ให้มันเป็นมากขึ้นได้แก่ยาต้านเกล็ดเลือด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยาลดไขมันในเลือดอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการสูบบุหรี่นะครับเพราะการสูบบุหรี่เป็นปัจจัยเสี่ยงที่ร้ายกาจอันหนึ่งนะครับโรคหลอดเลือดใจตีบกล้ามใจตายเนี่ยมันเป็นโรคซึ่งอาจจะทำให้เสียชีวิตแบบเฉียบพลันได้ อันสิ่งที่ดีที่สุดก็คือเราต้องตระหนักตัวเราเองว่าเราเป็นยังไง ถ้าเรามีปัจจัยเสี่ยงเช่น มีประวัติในครอบครัวสูงโรคเบาหวานโรคความดันสูงโรคไขมันสูง เราก็ควรจะต้องระวังตัวสุขภาพดีไม่มีซื้อขาย ถ้าอยากได้ต้องออกกำลัง เพราะถ้าท่านห่างจากโรคภัยไข้เจ็บท่านก็ต้องมีสุขภาพที่ดี
ขอบคุณค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
Happy Life กับคุณรี